จากการหว่านแหเขาจะได้ปลารากกล้วยหรือรากไม้
โอ้ปลาโดดอยู่ น่าจะติดอยู่
ติด
มีปลาบุ้มบุ้มตรงนู้นอยู่
มีปลาใช่ไหมคะ
มีครับมี
คาดว่าต้องได้ปลาแน่นอน
ค่ะถ้าได้ตอนนี้เราก็ซื้อปลานี้เลยนะคะเอาสิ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 
เอาอย่าให้ขายหนาเด้ออายเอ้ยอย่าเด้อเด็ดขาดเด้อ
สาวขึ้นมาสาวขึ้นมา
ลุ้นสิลุ้น
นั่น
อ๋ออ๋อ
สาวขึ้นมา
มันเป็นอิฐมากกว่า
อ๋อมิดอิด
จ้า
โอ้
อ๋อ
เออได้ปลาเยอะแยะเลย
ค่ะ ปลารากไม้ค่ะ
แต่เป็นปลาลากไม้
ท่วมขึ้นมาระดับที่สูงมากดูระดับน้ำในตอนนี้นะคะน้ำไหลเชี่ยวมากแล้วก็เป็นอันตรายมากสำหรับหมู่บ้านด้านในนะคะได้รับรายงานว่าเป็นเกาะนะคะติดเกาะไม่สามารถใช้เรือท้องแบนจากกรมเจ้าท่านะคะซึ่งตอนนี้ลำเลียงไปแล้ว
สาม
3 ลำนะคะแล้วก็จะมีทยอยไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าค่ะถ่าน
ยังต้องการนะคะความร่วมมือหรือความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนอีกนะคะในเรื่องของน้ำ
ถ่าน ค่ะถ่านแล้วก็น้ำค่ะน้ำ
นายสุภาพวงศ์สามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101เขต1นะครับ วันนี้ก็รู้สึก ชื่นชมยินดีกับ โรงเรียนบ้านม่วงท่าลาดนะครับ ซึ่งมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มา ช่วยเหลือ กับครอบครัวของเด็กนักเรียนในเขต พื้นที่บริการนะครับซึ่งมีทั้งหมด 12 คนนะครับซึ่งปรากฏว่าพื้นที่ ที่อยู่อาศัย ของนักเรียนของผู้ปกครองกลุ่มนี้ก็ ประสบอุทกภัยเกิดน้ำท่วมนะครับ เป็นเกาะนะครับไม่สามารถที่จะ เดินทางออกมาในพื้นที่อย่างสะดวกสบายได้นะครับต้องใช้เรือนะครับโดยเฉพาะวันนี้ก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการสมาคม ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ชมรมสื่อออนไลน์ แล้วก็ทางเขตพื้นที่นะครับโดยเฉพาะชกชน.ของนักเรียนกองทุนช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันตลอดจนท่านผู้บริหารในพื้นที่อำเภอจังหาร ได้เสียสละ ทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็ นำสิ่งของมามอบให้กับ ลูกๆนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองในวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุญอานิสงส์ที่ท่านได้ทำใน ครั้งนี้ก็คงจะส่งผลให้กับตัวท่านและครอบครัวนะครับ ได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่นมีฐานะความเป็นอยู่มั่นคงเจริญรุ่งเรือง ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวรรณ อุบลเลิศ เป็นตัวแทนสมาคม ศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก่อนอื่นขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่สำนักงานการศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1ตลอดจนคณะผู้บริหาร คณะกรรมการ โรงเรียน ที่ให้การต้อนรับพวกข้าพเจ้าพวก พี่น้องทั้งหลายนี่แหละครับ ต้องขอขอบคุณมากเราได้มองเห็นความสำคัญของความลำบาก ที่พี่น้องแห่งนี้ ที่ประสบ อุทกภัยเป็นอันดับแรกๆนะครับ ข่าวได้ถึง สมาคมศิษย์เก่ามหาสารคามนะครับราชภัฏสารคามเราจึงรีบด่วนมาช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ โดยรีบจัด วัสดุอุปกรณ์ตลอดจนอาหารมาให้น้องๆมาให้เด็ก ที่นี่นะครับ ซึ่งต่อไปนี้ ถ้าชุมชนแห่งนี้ตลอดจนผู้บริหารที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับท่านมีความเดือดร้อนอะไรเนี่ยครับ ได้ประสานกับผมไปยังสมาคมศิษย์เก่าได้เลยนะครับเรายินดีจะช่วยเหลือทุกอย่างนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิติมาพรจันทสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงท่าลาด ซึ่งมีนักเรียนที่ประสบอุทกภัยจำนวน 12 คน คือนักเรียนที่อาศัยอยู่บ้านหนองแคหมู่ที่ 8 และวันนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 1ท่านสุภาพวงศ์สามารถ ท่าน รองศาสตราจารย์ ดร.วรวรรณ อุบลเลิศ สมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ท่าน Somnuek Bunsri นะคะ ประธานชมรมสื่อออนไลน์ และท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ในอำเภอจังหาร ที่ได้มามอบกำลังใจให้กับโรงเรียนบ้านม่วงท่าลาดให้กับนักเรียนที่ประสบอุทกภัย แล้วก็ให้กับผู้ปกครองนะคะเพื่อที่จะเผชิญกับ อุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปค่ะขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผอครับขออนุญาตเรียนถามนิดนึงนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยทางโรงเรียนเราเนี่ยมีแนวทางที่ช่วยเด็กๆลูกๆนักเรียนยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มที่น้ำเข้ามา
เริ่มต้นนะคะน้ำเข้ามาในช่วงวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะตอนนั้นได้รับรายงานจากทางผู้ปกครองนะคะว่าน้ำทะลักเข้ามาพื้นที่การเกษตรค่ะแต่ว่าณตอนนั้นยังเดินทางไปมาออกจากหมู่บ้านได้อยู่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามปกตินะคะ แต่ต่อมาก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นปริมาณน้ำมีมากขึ้นนะคะเลยทำให้ถนนทุกสายที่จะเข้าหมู่บ้านนั้นถูกตัดขาดค่ะ ทีนี้เราได้รับทราบเราก็เป็นห่วงลูกๆนะคะว่า ในเรื่องของการ จะกินจะอยู่อย่างไรนะคะก็เลยเมื่อวานนี้ในวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางโรงเรียนก็ได้จัดสรรขนมอาหารแห้งนะคะแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปให้กับดูแลลูกๆนักเรียนในเบื้องต้นนะคะและวันนี้เองก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทุกท่านที่มาร่วมบริจาคสิ่งของให้กับลูกๆก็จะได้ ใช้ในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้นะคะซึ่ง ทางหมู่บ้านนั้นก็คือไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้เลยนะคะเป็นเกาะกลางน้ำนะคะเดี๋ยวทุกท่านก็คงจะได้ ไปชมนะคะสถานที่จริงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลายส่วนที่กำลังเดินทางเห็นว่าท่าน มูลนิธิของท่านบินบรรลือฤทธิ์ก็จะมานะได้คุยกับ
ขอบพระคุณทุกท่านเหลือเกินครับขอบพระคุณเหลือเกินครับ อาหารหน้าครับอาหารนี่ลุกขึ้นครับลุกขึ้นอ้าวรับครับรับปืนถือซองครับถือซอง ท่าน Somnuek Bunsri ประธานชมรมสื่อออนไลน์นะครับ ผู้ปกครองด้วยครับผู้ปกครองด้วยนะครับ ท่านผู้การที่มาพรครับมีท่าน Somnuek Bunsri ครับประธานสื่อออนไลน์ท่านมอบ